กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยมากรีดยางมอเตอร์ไซค์อยู่ในกทม ไอ้ไข่นุ้ยลูกทักษิณลูกรอไม่ชอบเพลง hardcore ชอบเพลงคาราบาวได้แฟนเป็นเด็กแนวสายเดียวก็อยู่กันเดียวเดียวก็ออกลายน้ำเน่า อยู่กันไปก็อดตายเปล่าๆอยู่แล้วคาราบาวอยากจะโมเดิร์นร็อก อ่ะสาวยานมาแล้ว
จะพบโชคดี จบภาษา
ยังไม่ทันโดน สตรีขายบริการ
การเพลงเสียใหญ่เสียไม่เข้าใจทำไมหรือชอบเพลง